ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ นี่หนาหนังนะคะทุกคน สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะนี่หนา เยอะเลยยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ น้อยหนาค่ะ ตี 4นะคะ มาแต่งหน้าทำผมให้ลูกค้านะคะ ทุกคน เลยมานั่งทานบะเขียบนะคะ นั่งทานบะเขียบรองท้องก่อนนะคะ โทรมๆหน่อยนะคะ โทรมมากเลยตอนนี้สภาพนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ การพลอยพระชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพลียๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะเพราะว่าการพลอยพระชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพลียๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะเพราะว่าการพลอยพระชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพลียๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะเพราะว่า มองไม่เห็น ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ อากาศ ตอนนี้บ้านช่องก็ยังรกอยู่นะคะทุกคน นี่หนาหนังนะคะทุกคน อร่อยค่ะหวาน ตอนนี้บ้านช่องก็ยังรกอยู่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะคลิปจะยาวไปนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะนี่หนา เยอะเลย อะไรหนาค่ะ บ๊ายบายค่ะคลิปจะยาวไปนะคะ งานพี่มาร์กยังไม่ได้ส่ง ตี 4นะคะ มาแต่งหน้าทำผมให้ลูกค้านะคะ ทุกคน เลยมานั่งทานบะเขียบนะคะ นั่งทานบะเขียบรองท้องก่อนนะคะ เนื้อหนาหนังนะคะทุกคน สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเนื้อหนา เยอะเลยนะคะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยนะคะ เนื้อหนาหนังนะคะทุกคน ไปนะคะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยนะคะ ตอนนี้บ้านช่องก็ยังรกอยู่นะคะทุกคน ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ มันไม่มีอะไรทานนะคะขนาดนี้ ทานน้อยหน่าไปก่อนนะคะ โทรมๆหน่อยนะคะ โทรมมากเลยตอนนี้สภาพนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ เนื้อหนาหนังนะคะทุกคน มันไม่มีอะไรทานนะคะขนาดนี้ ทานน้อยหน่าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะคลิปจะยาวไปนะคะ การพลอยพชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพลียๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะ เพราะว่า สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่นะ เยอะเลย การพลอยพชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพลียๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะ เพราะว่าไปนะคะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยนะคะ มันไม่มีอะไรทานนะคะขนาดนี้ ทานน้อยหน่าไปก่อนนะคะ การพลอยพระชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพลียๆนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะเพราะว่า ทานน้อยหน่าด้วยกันจ้าเพื่อนๆ สภาพตอนนี้ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะทุกคนตื่นตั้งแต่ แว่นตาก่อนนะคะทุกคน ตี 4นะคะ มาแต่งหน้าทำผมให้ลูกค้านะคะทุกคน เลยมานั่งทานบะเขียบนะคะ นั่งทานบะเขียบรองท้องก่อนนะคะ เนื้อหนาหนังนะคะทุกคน ทานน้อยหนาด้วยกันจ้าเพื่อนๆ สภาพตอนนี้ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะทุกคนตื่นตั้งแต่ ตอนนี้บ้านช่องก็ยังรกอยู่นะคะทุกคน ถ่ายรูป ถ่ายรูป มาแต่งหน้าทำผมเขา แล้วก็สองราย งานพี่มาร์กยังไม่ได้ส่งโทรมๆหน่อยนะคะ โทรมมากเลยตอนนี้สภาพนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ทานน้อยหน่าด้วยกันจ้าเพื่อนๆ สภาพตอนนี้ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะทุกคนตื่นตั้งแต่ ทานน้อยหน่าด้วยกันจ้าเพื่อนๆ สภาพตอนนี้ก็คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะทุกคนตื่นตั้งแต่โทรมๆหน่อยนะคะ โทรมมากเลยตอนนี้สภาพนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ บ๊ายบายคลิปจะยาวไปนะคะ มาแต่งหน้าทำผมเขา ก็สองราย มาแต่งหน้าทำผมเขา ก็สองราย เนื้อหนาหนังนะคะทุกคน แว่นตาก่อนนะคะทุกคน ไปนะคะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยนะคะ เนื้อหนาหนังนะคะทุกคน การพลอยพระชาตื่นเช้ามากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพลียๆนะคะ